ในสถานี BTS เขามีตู้กด art toy ด้วย อันนี้น่าสนใจมากๆเลยอ่ะ ก็คือตอนแรกหลินมองอยู่ตั้งนานนะว่างาน art toy เหล่านี้คืองานอะไร เอาตรงนะคือหลินเนี่ยเป็นสายมูเต็มตัวเลยค่ะ แน่นอนว่าไม่พอหลินอยากได้องค์นี้เลย ปี่เซียะองค์นี้ จะนำพาเงินทองไหลมาเทมาเข้าตะกร้าก่อน เพราะว่าอยากได้อีกองค์ไง เอาพญานาคดีกว่า ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ เรามีเงินแล้วเราต้องสุขภาพดีด้วย กดเลย จัดไป โอ้โหชอบความแบบว่าเป็นพานอ่ะ มาแล้ว แล้วก็องค์ที่สองนี่บอกเลยกล่องไม่มีบุบนะคะสาธุ art toy ของแบรนด์เนี้ยคือผ่านพิธีการปลุกเสกมาแล้วทุกองค์เรียบร้อยนะคะ ตื่นเต้นอ่ะ หูกลิ่นหอมแฮะ นี่จะคาบเหรียญเลยนะคะ แสดงถึงความร่ำรวยสวยมาก detail งานคือค่อนข้างดีแล้วก็สวยสุดๆเลยการ์ดเขาก็จะเป็นแบบนี้ มีความสวยแล้วก็มีความน่ารักแบบลงตัวเลยนะคะทุกคน ถ้าใครอยากได้องค์ท่านมาไว้บูชา สามารถแวะมาได้เลยที่สถานี BTS สยามนะจ๊ะ